สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตันก็มีเมนูคลายร้อนเอาใจเด็กๆมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูไอติมแท่งโอวัลตินค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ ใช้วัตถุดิบเพียงแค่ สาม อย่างค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ลำดับแรกค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ หลังจากนั้นนำน้ำของเราขึ้นตั้งไฟได้เลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เราก็จะได้ไอติมที่มีความเข้มข้นถึงรสโอวัลตินค่ะ เมื่อน้ำมีความเดือดแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราค่ะใส่โอวัลติน ทรี in วัน ลงไปค่ะ จำนวนที่ใส่ทั้งหมดก็คือ หก ซองนะคะ ถ้าใครนะคะไม่ใช้เป็นโอวัลตินนะคะ ก็สามารถใช้เป็นไมโลได้ค่ะ หรือถ้าไม่มีแบบ ทรี in วัน นะคะ ก็สามารถใช้เป็นแบบธรรมดาได้ค่ะ เพียงแต่เพิ่มในส่วนของน้ำตาลทรายเข้าไปค่ะ เมื่อเราใส่โอวัลตินนะคะ ลงไปครบทั้ง หก ซองแล้วค่ะ เราก็จะทำการคนนะคะ แล้วเดี๋ยวรอให้หม้อมีความร้อนขึ้นอีกนิดนึงนะคะ รอให้ผงโอวัลตินของเราละลายเรียบร้อยก่อนค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใส่นมข้นหวานนะคะ ลงไปอีก สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อเพิ่มความหวานมันให้กับตัวไอติมแท่งของเรานะคะ หลังจากนั้นก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วลองชิมรสดูค่ะ ถ้าใครชอบรสที่หวานมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถเติมนมข้นลงไปได้ค่ะ เมื่อได้รสชาติที่เราต้องการนะคะ ก็ทำการปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวนำไปพักไว้ให้เย็นก่อนที่จะเทใส่พิมพ์นะคะ สำหรับตัวพิมพ์ไอติมนะคะ เราสามารถเลือกใช้ตามภาชนะที่มีได้เลยค่ะ อย่างอันนี้นะคะ ตันก็จะเทกลับลงไปในซองของโอวัลติน ทรี in วัน นะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะเทใส่พิมพ์ของไอติมแท่งค่ะ ก่อนเทลงพิมพ์นะคะ ก็อย่าลืมว่าตัวน้ำไอติมที่นำมาเทนะคะ เราจะต้องพักให้เย็นก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็เทลงพิมพ์ของเราได้เลยค่ะ เทไปไม่ต้องเต็มมากนะคะ เหลือตรงปลายซองไว้สักเล็กน้อยค่ะ เมื่อเทลงพิมพ์เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะหาไม้ไอติมมาเสียบกันนะคะ สำหรับไม้ไอติมนะคะ ถ้าเสียบไปแล้วนะคะ จะมีลักษณะลอยๆเอียงๆแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เราเสียบไปไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะนำตัวไอติมนะคะ เข้าแช่ช่องฟรีซค่ะ สำหรับตาลแช่ไว้หนึ่งคืนเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ใช้เป็นตัวพิมพ์ไอติมหรือว่าพิมพ์อื่นๆนะคะ แต่ว่าไม่สามารถเสียบไม้ได้นะคะ ก็ใช้วิธีการเดียวกับตันนี้เลยค่ะ หาฟอยล์หาแรปหรือว่าถุงพลาสติกนะคะ มาปิดด้านบนของตัวภาชนะของเรานะคะ หลังจากนั้นก็จิ้มให้เป็นรูค่ะ นำไม้นะคะ มาเสียบลงไปเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเสียบครบแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ ไอติมของเราก็แข็งเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ไอติมของเราก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งสูตรนะคะ ในการทำไอติมง่ายๆนะคะ ที่หาวัตถุดิบได้ทั่วๆไปเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ รสชาติอร่อยถูกปากเด็กๆแน่นอนค่ะ เช่นเดิมค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ ตันจะสรุปวัตถุดิบที่ใช้ไว้ให้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิด-เช่นไอ ง่ายนิดเดียว